เดี๋ยวอย่าบอก สวัสดีค่ะนี่ค่ะมาแล้วค่ะวันนี้นะคะสองสาวกราบขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอบคุณคุณป้าอีทแล้วก็คุณลุงนะคะ เมตตาปิดร้านให้กับสองสาวนะคะ คุณป้าจ๋า ขอให้คุณป้ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ ขอพระครูประกรรมตามปกรักษาปักรักษาคุณป้าอีทและครอบครัวด้วยนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ดู <laughs> อ่ะน้องเมยนะคะ ดูน้องเมยจ้องใหญ่เลยใครจะล้วงก่อนเนาะนะคะเนินเนินเอาก่อนเลย กินก่อนหมดก่อนนะคะ พักนั้นนะ ค่ะขอบพระคุณนะคะ คุณป้าอีจ๋าคุณลุงจ๋า ค่ะขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณคุณป้าอีและคุณลุงนะคะ <laughs> ดูท่าน้องเมยนะคะป้าอีจ๋าดูน้องเมยยืนโอ้ยอร่อยแท้ นะคะ เดินมาเหนื่อยๆก็ได้ทานเลยนะคะโอ้ยดูแต่ละนาง ดูท่ากินดูนะคะ น้องเมย ขาไกวห้างเลย อร่อยไหมลูก อร่อยเนาะอร่อยจังเลย กินไวเลยนะคะ ดูทางนี้บ้างนะคะ สาวสวยตัวใหญ่ อ่ะพี่บุญมี พี่บุญมีบอกว่าวันนี้ทำไมได้ทานเยอะจังเลยนะคะ <laughs> ดูตา ตาเยิ้มเลยค่ะ อร่อยมาก ตาเยิ้มเลย ไหน ดูหน่อยมีอะไรบ้างนะคะ โอ้ยคำใหญ่นะคะ คุณป้าอีจ๋า โน่นโอ้ย ภาพเราเบลอหรือเปล่าเนาะหน้านี่ดูทางนี้ป้าด ทางนี้จะหมดแล้ว ทางนี้จะหมดแล้วค่ะโอ้ยไวจังเลยค่ะ อ่ะน้องเมยเบาๆ เดี๋ยวหมดก่อนไปแย่งพี่เขาอีกนะคะ ดูท่ายืน โอ้อร่อยจังเลยนะคะ น้องเมย ดูท่ายืนนะคะนนกินแบบสบายใจเลย โอ้ย เด็กน้อยเครื่องโม่กำลังดีนะคะ ดูท้องนะคะ คุณแม่จ๋าท้องเริ่มกลางแล้วนะคะ เริ่มจะเป็นสาวแล้วนะคะ น้องเหมย โอ้กินไวกว่าพี่บุญมีอีกนะคะ เหมยจ๋า สองสาวมาถึงก็จ้วงใหญ่เลยนะคะ ลืมสวัสดีเลยน้องเหมย <laughs> น้องเหมยลืมสวัสดีจ้าคุณป้าอีและคุณลุงนะคะ ลืมสวัสดีค่ะคุณแม่เลยนะคะ คุณแม่จ๋า มาถึงก็จ้วงใหญ่เลย คุณพ่อลงหลังแทบไม่ทันนะคะ ดูพี่บุญมีบ้างนะคะ พี่บุญมี ทางนี้นะคะ จะได้ชัดๆเนาะนะคะ คุณแม่จ๋า นี่ค่ะ ภาพชัดเลย อร่อยไหมคะ อร่อยไหมเอ่ย อร่อยจังเลยค่ะแม่แม่จ๋า ดูหูดูหู พี่บุญมีเป็นช้างที่แบบ เมื่อก่อนกินไวกว่านี้นะคะ ตอนนี้เริ่มจะกินช้าแต่ว่ากินคำโตนะคะนน นี่นะคะ เอาทีหนึ่งเต็มกำมือเลยนะคะ นู่น รวบทีเดียวหมดเลยนะคะ ดูตัวพี่บุญมีนะคะ ตัวใหญ่มากนะคะ เหมือนช้างซีโดเลยนะคะแม่แม่จ๋า ดูทางนู้นหมดแล้วดูนะคะ เอาใครเอ่ยใครเอ่ยไม่ได้นะคะ อย่านะคะ อย่านะคะ ห้ามนะคะแหมตะกร้าบินตะกร้าบินนะคะ พี่มาร์คเอาอยู่ไหมพี่มาร์คตะกร้า <laughs> น้องเหมยพ่อไม่ได้ติดโซ่ขาด้วยนะพ่อ ขอให้คุณป้าอีทและคุณลุงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองนะคะกราบขอบพระคุณที่เมตตาครอบครัวสามสาวตลอดมาค่ะ ดูพี่บุญมีฉลาด <laughs> กลัวน้องแย่งความตะกร้ามาทางนี้ นนเดี๋ยวฉลาดมากนะคะ พี่บุญมี ดู <laughs> ตาม พี่บุญมีเป็นคนหวงกินนะคะ ชอบหวงของกิน ดูหูไม่สะบัดแล้วนะคะ หู ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะกราบขอบพระคุณคุณป้าอินและคุณลุงนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ